ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆ เลยนะ เดี๋ยวได้ไปต่อกัน ไปหลายที่เนาะ อนุโมทนาบุญด้วยนะ อนุโมทนาบุญด้วยครับ อ่ะ น้องยาย่า กอดหน่อยสิ กอดหน่อย ครับผม โชคดีนะ โชคดีครับ สงกรานต์นี้ขอได้บุญกันเยอะๆ เลยนะครับ ได้กอดน้องยาย่าแล้ว สบายใจแล้ว
ได้แล้ว
ป้าปานียังไม่ได้กอดเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พกไปอันเล็กเลย สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ